ทุกคนรู้จักคนนี้ไหม นี่คือ Demon1 นะครับ หรือว่าจะเรียกเขาว่า Max Masanov ก็ได้เนาะ เป็นชื่อจริงๆของเขานะ เขาเป็น Pro Valorant Player นะครับ ให้ทีม EG จากโซน NA นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่แบบติดตามการแข่งขัน Valorant ช่วงที่ผ่านมานะครับ เช่นแบบ Master Tokyo หรือว่าValorant Champion Tour นะครับ ที่จะเกิดขึ้นที่ LA เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครเลยนะ ที่จะไม่รู้จัก Demon1 นะครับ ด้วยความที่การเล่นของเขานะ มันคม มันนิ่ง มันไวนะครับ แล้วก็เขาโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เรื่องการวางเป้าแรกของเขานะครับ มันแบบมันโดดเด่นมากๆซึ่งเขาก็สร้างชื่อให้เขามากพอสมควรนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่าเขาเป็น pro player นะครับหนึ่งใน pro player ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้เลยนะครับในวงการ Valo เนาะซึ่งผมก็เลยสงสัยว่าทาง Demon1 เนี่ยเขาใช้ Gaming Gear อะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ไปหามาครบแล้วนะครับ เป็น Full Setup เลยนะที่ Demon1 เขาใช้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเป็น Overview ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ไม่เชิงจะเป็น Full Review นะ เป็น Overview เป็นแบบการรีวิวรวมๆแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไง มีข้อสังเกตอะไรบ้าง แล้วก็มีoption อื่นๆอีกไหมที่สามารถใช้ทดแทนตัวนั้นๆได้นะครับ ซึ่งของทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ จะพยายามหามาให้มากที่สุดเนาะ เผื่อใครที่แบบอยากจะไปซื้อตามมันบ้าง เผื่อจะได้แบบมีความรู้สึกเป็น Demon1 บ้างนะครับ ก็ลองกดไปซื้อตามกันได้นะครับ พอแล้วไปดูกันเลย อุปกรณ์แรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือหูฟังเนาะซึ่งหูฟังที่ทาง Demon1 เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น HyperX Cloud 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นหูฟังยอดนิยมสำหรับการเล่น Competitive Gaming อยู่แล้วเนาะซึ่งผมไม่รู้นะว่าคุณจะมองว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ดีแค่ไหนหรือว่าเวอร์วังแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นหูฟังที่โคตรธรรมดาเลยอยู่ในเกณฑ์ที่ทางไม่ดีด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยในการใช้งานแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะ มันก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ การแยกเสียงทิศทางต่างๆเนี่ยถือว่าระบุได้แม่นยำมากๆเลยนะครับ แค่เฉพาะในเกมที่แบบ map มันไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป เช่น Valorant แล้วก็ CSGO อะไรพวกนี้นะครับ คือ Audio Cue ของพวกแบบ Valorant CSGO อะไรเงี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเยอะ มันไม่ได้วุ่นวายมากนะครับ เพราะงั้นหูฟังตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะในการแยกเสียงเหล่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงเกมที่มันแบบ Open World ขึ้นหน่อย map ใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เช่นแบบ Apex Legends PUBG อะไรอย่างนี้นะครับ การแยกตำแหน่งทิศทางอะไรอย่างนี้เนี่ยผมมองว่ามันยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ Sound Stage หรือว่าเวทีเสียงของเขาเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วก็ Imaging นะครับหรือว่าการระบุตำแหน่งในพื้นที่เวทีเสียงนั้นเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้แม่นยำขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าคุณสามารถรู้ได้ไหมว่าศัตรูมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ แน่นอนคุณสามารถรู้ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าการจะแยก layer นะครับว่าศัตรูอยู่บนหลังคาอยู่บนชั้น 2 อะไรอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ค่อยได้แม่นยำเท่าไหร่นะครับ คือ ผมอะพูดในฐานะที่ผมเคยลองหูฟังที่แบบมันดีกว่านี้มาแล้วนะครับ ผมก็เลยรีวิวออกมาเป็นอย่างนี้เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบใช้หูฟังตัวนี้เป็นตัวแรก หรือว่าใช้ range ราคาเป็นหูฟัง gaming ทั่วไปนะครับ นี่ก็คงว้าวสำหรับทุกคนนะว่ามันแยกเสียงทิศทางได้ดีนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่อะมันธรรมดามากๆนะซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมรีวิวมันเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ผมเชื่อเลยนะว่าผมจะพูดในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับ แต่ว่าในปี 2023 ในยุคนี้เนี่ยการแข่งขันมันสูงเนาะ คือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับหูฟัง IEM นะครับ หูฟัง In-ear เนี่ยราคา 500 กว่าบาทนะครับ เช่น QKZ x HBB นะครับ แค่ 500 บาทเนี่ยผมเชื่อว่ามีเสียงโดยรวมนะครับที่ดีกว่า HyperX Cloud 2 ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการฟังเพลง การเล่นเกม การระบุตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าทาง HyperX เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับแล้วก็ทำได้ดีมาตลอดนะครับก็คือความสบายในการสวมใส่นะครับ คือนี่เป็นหูฟังตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าหูฟัง over ear นะที่ผมรู้สึกว่าผมใส่ 5-6 ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงรวดเดียวแล้วผมไม่ปวดหัว แล้วผมจะไม่บ่นว่ามันใส่ไม่สบายเลยเออซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องยกเครดิตให้ทาง HyperX นะครับเขาทำออกมาได้ดีจริงๆ เสียงเบสเนี่ยก็มีพอประมาณนะครับ คือรู้สึกได้นะถึงลูกของเบสที่มันตึ้งๆนะ แต่ว่าเรื่องของย่าน sub bass นะครับ หรือว่าแรงกระหึ่มแรง Impact ของเสียงเบสเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยนะครับในหูฟังตัวนี้เนาะ เสียงกลางเนี่ยเสียงคนร้องนะครับก็ไม่ได้หวานไม่ได้พุ่งอะไรเลย ฟังเพลง R&B เนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้สึกฟินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในย่านของเสียงแหลมเนี่ยเป็นเสียงแหลมที่ผมรู้สึกว่ามันบาดหูมัน sibilance นิดนึงนะครับ คือไม่ได้บาดถึงขนาดฟังไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับหูฟังอื่นที่ผมเคยใช้มาเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่มีเสียงแหลมที่บาดพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าย่านเสียงแหลมเนี่ยมันคือย่านของเสียงเท้านะครับ เขาตั้งใจที่จะ boost เสียงแหลมขึ้นมา เพื่อให้เราได้ยินเสียงเท้าที่มันมากขึ้นนั่นเอง ในการฟังเพลงเนี่ยถ้าคุณเปิดเพลงที่แบบมันๆนะ อย่างผมเนี่ยเปิดเพลง Opening นะครับของ Jujutsu Kaisen นะครับซีซั่น2เนาะที่ตอนแรกมันจะมีเสียงกลองรัวๆเสียงกระเดื่องรัวๆอะไรอย่างนี้นะคือมันควรจะสนุกถูกไหมมันควรจะแบบมันถูกไหมครับแต่ว่าพอใช้เจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยในการฟังเพลงนั้นนะผมรู้สึกว่าเพลงมันแห้งไปเลย ความมีชีวิตชีวาเนี่ยมันหายไปเลยนะครับมันเลยทำให้ประสบการณ์โดยรวมในการฟังเพลง บนเจ้า HyperX Cloud 2 ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้สนุกเท่าที่มันควรจะเป็นนะเออแต่ก็นั่นแหละทุกคนคือมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับ คุณอาจจะชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าที่ผมชอบก็ได้เนาะเออแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเจ้าตัวนี้จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ไปซื้อ HyperX Cloud 3 ดีกว่านะครับ จะเป็นรุ่นที่มันต่อยอดมาจากตัวนี้เนาะ เสียงเนี่ยดีขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วก็เสียงไมค์เนี่ยดีขึ้นเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเสียงไมโครโฟนของ HyperX Cloud 2 เนี่ยมันแห้งมันไม่มีมวลเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยเสียงจะดีขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เลยจะแนะนำเป็นตัว Cloud 3 ดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหูฟังที่ทาง Demon1 เขาใช้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่คีย์บอร์ดที่เขาใช้กันบ้างนะครับ แน่นอนว่าคีย์บอร์ดที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Wooting 60he ตัวนี้นะครับ ผมคงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Wooting 60he ตัวนี้เนาะ เพราะว่าผมเคยพูดไปในการรีวิวของผมแล้วนะครับว่ามันเป็น gaming keyboard ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ คือมันแทบจะเป็นตัวช่วยให้คุณเล่นเกมได้ดีขึ้นได้เก่งขึ้นเลยอะมันเป็นขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยดูคลิป full review ของผมกับเจ้าตัวนี้เนี่ยแต่ผมจะแปะไว้ทางข้างบนแล้วก็ทางด้านล่างของใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันก่อนได้เนาะ Wooting 60he เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้สวิตช์ที่เหมือนกับmechanical ทั่วๆไปนะครับ แต่เขาใช้เป็น analog switch เนาะชื่อว่า Gateron Leger นะครับ โดยปกติเนี่ยสวิตช์เราจะเป็นการแบบกดลงไปเพื่อให้ตัว stem ของสวิตช์เนี่ยไปสัมผัสกับตัว PCB เพื่อให้เกิดการส่ง input ไปที่คอมเนาะแต่ว่าเจ้าตัว analog switch เนี่ยมันเหมือนจะมีแม่เหล็กอยู่ใต้สวิตช์นะครับเพื่อวัดระยะการกดของเราว่าเรากดไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือมันจะไม่มีการสัมผัสกับตัว PCB นะครับ แต่ใช้แม่เหล็กเนี่ยเพื่อวัดว่าเรากดไปมากแค่ไหนนั่นเอง ซึ่งผมก็เข้าไปดูstream ของทาง Demon1 อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีเลยนะ ที่ทางแชทเนี่ยเขาพิมพ์ไปถาม Demon1 ว่าWooting เนี่ยมันแตกต่างกับคีย์บอร์ด gaming อื่นๆ จริงหรือเปล่า ซึ่งทาง Demon1 เนี่ยเขาก็ตอบไปว่าแน่นอนจะเห็นความแตกต่างแน่นอน Wooting เนี่ยรู้สึกดีกว่าเยอะ อันนี้คือสิ่งที่ Demon1 เนี่ยเขาตอบแชทของเขากลับไปนะครับ ซึ่ง Wooting 60he ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ Demon1 ที่ใช้หรอก ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า Yay ก็ใช้ Ten ก็ใช้นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนเข้าไปที่ Pro Setting ตอนนี้เนี่ยไปดู list ว่า Pro Player Valorant นะครับเขาใช้คีย์บอร์ดอะไรอยู่บ้างเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า Wooting 60he เนี่ยใช้กันเยอะโคตรเลยนะ แบบแทบจะเป็นปรากฏการณ์แล้วว่าเป็นคีย์บอร์ดที่แบบโปรหันมาใช้กันแทบจะเยอะที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้ฟีเจอร์ที่ทำให้เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมากกว่าคีย์บอร์ดตัวอื่นนะครับก็คือ Rapid Trigger นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยรีเซ็ตปุ่มนั้นๆนะครับที่คุณกดทันทีที่คุณมีแรงยกนิ้วออกจากปุ่มนั้นทันทีนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับคีย์บอร์ดตัวอื่นตรงที่เวลาคุณกดสวิตช์ลงไปเนี่ยหรือว่าปุ่มใดปุ่มหนึ่งลงไปนะครับแล้วคุณอยากจะให้มัน cancel เนี่ยคุณจะต้องยกมันขึ้นมาจนถึงเลเวลที่สวิตช์นั้นๆเนี่ยมันทำการรีเซ็ตให้ถูกไหม แต่เจ้าตัว Wooting เนี่ยมันจะรีเซ็ตให้เลยนะครับ คุณสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้มันรีเซ็ตที่เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดเนี่ยคือ 0.1 มิลลิเมตรนะครับ คือณเวลาที่คุณมีน้ำหนักยกนิ้วขึ้นมาแค่นิดเดียวเนี่ย มันจะรีเซ็ตปุ่มนั้นเลยนะครับ แล้วคุณสามารถกดปุ่มนั้นเนี่ยต่อเนื่องลงไปได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องยกนิ้วขึ้นมาให้สุดนะครับ ซึ่งในเกมอย่าง Valorant เนี่ยแน่นอนว่าคุณจะสามารถเห็นความแตกต่างได้เลยนะครับว่าการเคลื่อนไหวการ counter strafe ของคุณเนี่ยมันดีขึ้นมันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยใน Valorant เนี่ยถามว่าใช้เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้แล้วจะโกงมากกว่าคนอื่นไหม ก็ไม่ได้รู้สึกโกงมากกว่าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเกมที่มันต้องการใช้ movement เยอะๆนะครับ อย่างแบบ Apex Legends อะไรอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะแตกต่างมากๆนะ แล้วก็นอกเหนือจาก Rapid Trigger นะครับ มันสามารถ custom ระยะการ activate ของตัวสวิตช์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะปรับได้ตั้งแต่ 0.1 นะครับ จนถึง 4.0 มิลลิเมตรเลยนะ ซึ่งมันถือว่าเป็นการปรับที่ต่ำที่สุด แล้วก็สูงที่สุดนะครับ ในพวกแบบคีย์บอร์ดจำพวกนี้ในวงการณตอนนี้แล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ gaming keyboard ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเล่น Valorant เล่น Apex อะไรอย่างนี้ แล้วคุณมีงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ประมาณ let's say ว่าประมาณไม่เกิน 7,000 บาทเนาะก็ Wooting 60he นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะแนะนำยังไงให้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับ นั่นแหละทุกคน อันนี้คือคีย์บอร์ดที่ทาง Demon1 เขาเลือกใช้นะครับ Wooting 60he เนาะ ทีนี้มาถึงคิวของเมาส์แล้วก็แผ่นหลังเมาส์กันแล้วนะครับ มาเริ่มที่ตัวเมาส์ก่อนเลยเลยกัน เมาส์ที่ทาง Demon1 เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น Gwolves HTS Plus 4K ตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Gwolves HTS ตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณปี 2 ปีนะครับ ผมเห็นมานานแล้วนะ แต่ว่าคนใน community ไทยนะครับ หรือว่าทั้งโลกเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจมันมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ Demon1 เขาไปใช้ในงานแข่งแลนเนี่ยที่ Master Tokyo นะครับ อยู่ดีมันก็ hype ขึ้นมาอยู่มากมายมหาศาลเลยนะครับ คนแบบแห่ไปซื้อกันเยอะ คนขายมือสองกันเยอะเลยนะครับ ของที่ทาง Gwolves เขาขายในเว็บของเขาเนี่ยก็หมดสต็อกเลยนะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ Demon1 ที่เลือกใช้เจ้าตัวนี้นะ PRX จริงนะครับ หรือว่าน้อง JJ เนี่ยเขาก็ใช้เจ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นสีชมพูเหมือนกับผมเลยด้วย ซึ่งสเปคภายในของเจ้าตัว HTS Plus 4K ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ระดับท็อปอยู่แล้วนะครับ เป็น PixArt PAW 3399 นะครับ แล้วก็รองรับ4K Polling Rate ด้วย แล้วก็ใช้ MCU ของ Nordic MCU นะครับ เพราะงั้นเรื่องของสเปคภายในเนี่ยนี่มันอยู่ในระดับท็อปอยู่แล้วนะครับ รูปทรงของเมาส์ตัวนี้นะครับ มันจะเหมือน G Pro X Super Light เลยเนาะที่เล็กลงแล้วก็สั้นลงนะครับ แต่ว่าด้านท้ายของมันเนี่ยมันจะเป็นเมาส์ที่ยังมีความเป็น back hump ที่อ้วนๆสูงๆขึ้นมาเพื่อมา support อุ้งมือของเราได้ดีอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือน Superlight เลยเนาะความอ้วนๆของมันเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกับ Superlight เลยเนี่ยคือปกติ Superlight มันจะเป็นเมาส์ตรงๆเนาะคือแบบไม่ได้มีรูปทรงอะไรเยอะ แต่ว่าเจ้าตัว HTS 4K ตัวนี้นะครับมันจะมีความคอดไปใต้เมาส์จากทางด้านข้าง เยอะพอสมควรเลยนะ เพราะงั้นใครที่แบบจับ claw grip เนี่ย ถ้าคุณจับ claw grip ของทาง Superlight ได้ดีอยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจะจับ claw grip ได้ดีมากกว่านะครับบนตัว HTS Plus 4K ตัวนี้นะครับ คือถ้าคุณเป็นเหมือนผมนะครับที่แบบผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะชอบ Superlight มากเลยนะ แต่ด้วยความที่ขนาดเนี่ยมันใหญ่เกินไป มันอ้วนเกินไป แล้วมือผมเนี่ยมันแค่ 16คูณ8เซนนะครับ มันไม่ได้ใหญ่เลยอะคนค่อนข้างเล็กด้วยซ้ำก็เลยจับ Superlight เนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอมาจับเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน perfect แล้วมันก็ฟิตมากๆเลยนะครับสำหรับการจับของผมเนาะ และ say ว่าถ้าคุณจับ claw grip แล้วกัน แล้วคุณมือแบบ 18-19 เซนลงมาเนี่ย คุณจะถนัดเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ ผมการันตีเลยว่ามันเป็นเมาส์ claw grip ที่น่าจะดีที่สุดแบบรูปทรงที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะ คือมันจับได้ firm จริงๆนะครับ สวิตช์ที่ทาง Gwolves เขาเลือกใช้ในเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นใน line-up หลักๆ ช่วงหลังมาเนี่ยเขาก็ใช้เป็น Zippy 60M นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมรู้เนี่ยในตลาดไม่น่าจะมีตัวไหนใช้นะครับ Zippy Switch เนี่ย ความรู้สึกของมันนะครับ ผมจัดให้ว่ามันอยู่ระดับ tier เดียวกันเลยนะ กับ Huano Blue Shell Pink Dot นะครับ ฟังเสียงเร็วๆแล้วกัน น้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่ 52 กรัมนะครับในตาชั่งของผมเนาะก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่เบานะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับมันจะไม่ได้เป็นแมกนีเซียมอลลอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเป็นพลาสติกนะครับตัวเป็นพลาสติกที่แข็งแรงมากๆเลยนะใน unit ของผมนะครับมันไม่ได้มี side flex นะครับหรือว่ากดลงไปแล้วมันจะยวบๆเลยคือแข็งแรงมากๆนะครับแต่ว่าด้านใต้ของมันนะครับที่มันเป็นรูๆอย่างนี้เนี่ยกดไปมันจะยวบตามมือเลยนะเพราะงั้นอย่าไปกดมันแรงนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่อ่อนแอมากๆนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเพราะงั้นอย่าไปรุนแรงกับมันมากนะครับส่วนราคาของมันนะครับอันนี้เนี่ยเราจะซื้อในไทยไม่ได้นะครับต้องไปซื้อผ่าน Gwolves โดยตรงเท่านั้นนะซึ่งราคาของมันตอนนี้นะครับต่ำสุดสีขาวของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5,400 บาทถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยก็จะประมาณ 5,600 นะครับถ้าเป็นสีเทาที่ทาง Demon1 เขาใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 5,800 บาทนะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากจะซื้อเลยนะใช้โค้ด Phuyoon นะครับ PHUYOON นะครับในหน้าเช็คเอาท์ของทาง Gwolves นะครับจะได้ส่วนลดประมาณ 10% ด้วยนะครับในเมาส์แทบทุกตัวเลยนะของทาง Gwolves นะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์โดย Gwolves นะครับผมแค่มี affiliate link เนาะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ดอันนี้เนี่ยคุณก็ได้ลด 10% นะครับผมก็จะได้ค่ากาแฟกลับมานิดหนึ่งแค่นั้นลิงก์ของตัวเมาส์นะครับแล้วก็ของโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างเนาะก็ตามช็อปกันได้นะครับสำหรับใครที่รอ full review ของเจ้าตัว HTS 4K อยู่นะครับก็รออีกนิดนึงเนาะอีกไม่นานมากนะครับเดี๋ยวก็น่าจะทำออกมาแล้วนะครับต่อมาอันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือแผ่นรองเมาส์เนาะซึ่งแผ่นรองเมาส์ที่ทาง Demon1 เลือกใช้เนี่ยจะเป็น Zowie GSR-SE Rouge ตัวนี้นะครับซึ่งไอแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าแผ่นรองเมาส์ตัวอื่นในตลาดเท่าไหร่เลยนะยิ่งให้เราไปเปรียบเทียบกับแผ่นพวกแบบ Uncoat Tenchi Pro อะไรอย่างนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้ในทางสเปคนะครับมันสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนี่เป็นแผ่นที่แบบผมใช้งานเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเพราะ Demon1 ด้วยผมใช้งานมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมันเป็นแผ่นที่แบบผมแนะนำอะแล้วผมก็ชอบมันมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าผมชอบเหมือนกัน GSR-SE Rouge ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบ Balance Control เนาะคือแบบไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้านะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าตัว GSR ธรรมดานะครับเพราะว่า GSR ธรรมดาเนี่ยมันจะออกไปทางช้าฝืดๆ control ไปเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะออกมาทาง speed นิดนึงเนาะซึ่งเจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยทาง Zowie นะครับเขาไม่ได้โฆษณาด้วยซ้ำเนาะว่ามันเป็นแผ่นแบบ uncoat หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เคลือบสารหรือเปล่านะครับแต่ว่าในการใช้งานของผมเนี่ยผมใช้ในวันที่แบบร้อนๆชื้นๆอะไรอย่างนี้เนี่ยห้องผมไม่ได้เปิดแอร์ด้วยซ้ำนะครับในวันที่ใช้ผมก็รู้สึกว่าแผ่นมันก็ไม่ได้ช้าขึ้นไม่ได้ฝืดขึ้นอะไรเลยนะครับมันแทบจะเหมือนแผ่น uncoat เลยแล้วก็เรื่องของความนุ่มเนี่ยนี่เป็นแผ่นที่แบบไม่ได้นุ่มเลยนะสำหรับผมมันแข็งกว่า Artisan Mid ด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นใครที่เคยชินกับแผ่นแบบนุ่มๆ soft X soft อะไรอย่างนี้เนี่ยชอบกดเมาส์ลงไปบนแผ่นรองเมาส์นะครับอาจจะแบบ ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแผ่นประมาณนี้มากกว่าเนาะแล้วก็การเย็บขอบเนี่ยแผ่นตัวนี้จะไม่ได้มีการเย็บขอบอะไรมาทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะเวลาคุณวางมือไปนะครับช่วงแขนตัวนี้ของคุณเนี่ยที่มันสัมผัสกับขอบเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันคันๆมันแบบ Itching อ่ะไม่รู้ดิด้วยความที่มันไม่ได้เย็บขอบนะครับแล้วขอบมันจะแหลมๆมาทิ่มแขนอะไรอย่างนั้นเนาะคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ feeling เหมือน GSR-SE Rouge ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามีคุณภาพที่ดีขึ้นเนาะมีการเย็บขอบที่ต่ำกว่า Surface นะครับ มีฐานรองที่เป็น Poron อะไรอย่างนี้เนี่ย ก็แนะนำเลยนะครับLoga x Micemod Tenchi Pro นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเหมือนตัวนี้ทุกอย่างแค่ดีกว่า นั่นแหละทุกคนนี่คือ Gaming Gear นะครับที่ทาง Demon1 เขาเลือกใช้อยู่เนาะโดยรวมแล้วผมมองว่ามันเป็น setup ที่ลงตัวแล้วก็ดีมาก ๆ เลยนะครับ คีย์บอร์ด God Tier นะครับเมาส์ S Tier นะครับแผ่นรองเมาส์เนี่ย GSR-SE Rouge นะครับผมไม่ได้ถือว่ามันเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ดีมากขนาดนั้นละกัน แต่ว่าถามว่ามันสามารถใช้งานแทน Artisan Zero Saturn Pro หรือว่าแผ่น Uncoat ตัวอื่นได้ไหม ผมก็คิดว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าคุณชอบแผ่นตัวนี้ ผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่แนะนำเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับทางเลือกเมาส์อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบงบไม่ถึง HTS หรือว่าไม่รู้ไม่อยากซื้อ HTS ไม่อยากซื้อจากต่างประเทศนะครับมันจะมีตัวโคลนของมันอยู่นะครับ เป็นเมาส์จากจีนเหมือนกันเนาะ แต่เป็นตัวโคลนเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ผมจะแปะรูปไว้แล้วกัน ใครที่อยากจะลอง shape ของเจ้าตัว HTS เนี่ยแนะนำว่าให้ไปลองหาเจ้าตัวนี้มาจับก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าชอบเนี่ยก็ค่อยไปสั่งเจ้าตัวนี้มาใช้เนาะ ส่วนหูฟังของเขานะครับ HyperX Cloud 2 เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปซื้อ Cloud 3 ดีกว่านะครับ มันเป็นหูฟังที่โดยรวมดีกว่า เสียงดีกว่านะครับ แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยดีกว่าเยอะเลยเนาะ ก็ตามยุคตามสมัยนั่นแหละทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ setup ของทาง Demon1 เขาเนาะ ใครสนใจตัวไหนนะครับ ผมแปะลิงก์ทั้งหมดไปทางด้านล่างแล้วนะครับ ก็ตามไปช็อปกันได้เนาะ ส่วนใครที่อยากดู setup ของ pro player คนอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถเมนไว้ด้านล่างได้นะครับ ผมไม่สัญญานะว่าผมจะทำนะครับ เพราะว่ามันจะต้องแบบไปหาอุปกรณ์นั้นๆ บางอุปกรณ์ก็หายากเนาะ อย่างคังๆเนี่ย ก็ต้องไปหา Viper Mini SE ราคาแบบหมื่นกว่าบาทมาอีก เพราะงั้นไม่สัญญานะครับว่าจะทำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเม้นไว้แล้วถ้าผมมีอุปกรณ์หรือว่าหาซื้อได้เนี่ย ก็จะไปหามาทำให้นะครับ หรือว่าอยากมีสปอนเข้ามา support ในส่วนนี้ก็ยินดีนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับในทางอีเมลของผมเนาะ สำหรับวันนี้ Setup Demon1 ก็ประมาณนี้นะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน Happy Gaming ครับ บ๊ายบาย